สวัสดีครับคุณผู้ฟัง วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่กำลังเป็นหัวใจสำคัญของการพลิกโฉมประเทศไทย นั่นก็คือ Data Center ถล่มไทย เบื้องหลังการลงทุนแสนล้าน ใครได้ใครเสียครับออน เราจะมาดูกันว่าเม็ดเงินมหาศาลที่หลั่งไหลเข้ามานี้ จะนำพาประเทศไทยไปสู่ยุคดิจิทัลอย่างเต็มตัวได้อย่างไร และผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นทั้งด้านบวกและด้านลบมีอะไรบ้างครับ
ใช่ค่ะภูมิ ประเทศไทยกำลังมุ่งมั่นที่จะเป็น digital hub หรือศูนย์กลางดิจิทัลของภูมิภาคอย่างเต็มตัว และหัวใจสำคัญของวิสัยทัศน์นี้ก็คือ Data Center หรือศูนย์ข้อมูล ที่กำลังมีการลงทุนหลั่งไหลเข้ามาหลายแสนล้านบาท ซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีว่าอนาคตดิจิทัลของไทยกำลังจะเปลี่ยนไปอย่างมหาศาลเลยค่ะ
การลงทุนขนาดใหญ่แบบนี้เกิดขึ้นจากอะไรครับออน และทำไมไทยถึงน่าสนใจในสายตานักลงทุนระดับโลกที่มองหาแหล่งสร้าง Data Center ครับ
มีหลายปัจจัยเลยค่ะภูมิ อย่างแรกเลยคือความต้องการภายในประเทศที่สูงขึ้นมาก จากการเติบโตอย่างก้าวกระโดดของ e-commerce เกม และโซเชียลมีเดีย ทุกวันนี้คนไทยใช้ชีวิตบนโลกออนไลน์มากขึ้นเรื่อยๆ ข้อมูลมหาศาลที่เกิดขึ้นในแต่ละวันจำเป็นต้องมีที่เก็บและประมวลผลอย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังมีความต้องการระดับภูมิภาคและระดับโลกที่พุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง บริษัทคลาวด์และ AI ยักษ์ใหญ่ระดับโลกกำลังมองหาฐานข้อมูลขนาดใหญ่ เพื่อรองรับการขยายตัวของธุรกิจ และไทยก็ถือเป็นทำเลทองที่มีศักยภาพสูงในภูมิภาคนี้
แล้วภาครัฐของเรามีส่วนสนับสนุนอย่างไรครับ
รัฐบาลเองก็ให้การสนับสนุนเต็มที่ค่ะ ด้วยนโยบายและมาตรการจูงใจต่างๆ ที่เอื้อต่อการลงทุนใน Data Center และ AI ซึ่งทำให้ประเทศไทยเป็นจุดหมายที่น่าสนใจสำหรับนักลงทุนต่างชาติ และปัจจัยสำคัญอีกอย่างคือ โครงสร้างพื้นฐานของไทยที่เชื่อถือได้ ทั้งระบบไฟฟ้าที่มั่นคง น้ำประปาที่เพียงพอ และเครือข่ายใยแก้วนำแสงที่ครบถ้วน นี่เป็นสิ่งจำเป็นสำหรับ Data Center ขนาดใหญ่ ที่ต้องการความเสถียรในการทำงานตลอด 24 ชั่วโมง
ที่น่าสนใจคือเรื่องพลังงานนะครับ เพราะ Data Center ใช้พลังงานมหาศาล
ใช่ค่ะภูมิ อุตสาหกรรมพลังงานของไทยกำลังเปลี่ยนผ่านสู่พลังงานหมุนเวียนอย่างรวดเร็ว ซึ่งตอบโจทย์ Data Center ยุคใหม่ที่ต้องการดำเนินงานอย่างยั่งยืน และลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ถือเป็นจุดแข็งที่ไทยโดดเด่นเหนือคู่แข่งเลยค่ะ
ภาคไทยฟังดูเป็นโอกาสทองของประเทศไทยเลยนะครับ แล้วการลงทุนแสนล้านบาทนี้จะเข้ามาช่วยพัฒนาเศรษฐกิจและธุรกิจได้อย่างไรบ้างครับ
แน่นอนค่ะภูมิ การลงทุนมหาศาลนี้สร้างโอกาสให้กับประเทศไทยอย่างมากเลยค่ะภูมิ โดยเฉพาะในภาคธุรกิจที่จะได้เข้าถึงโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลที่ทันสมัยขึ้น ทำให้การทำธุรกิจคล่องตัวและมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ยกตัวอย่างเช่นอะไรบ้างครับออน
ลองนึกถึงการที่ AI จะถูกนำมาใช้ในทุกอุตสาหกรรม ทั้งในภาคเกษตรกรรมที่ AI เข้ามาช่วยวิเคราะห์ข้อมูลดินฟ้าอากาศ การจัดการน้ำ การพยากรณ์ผลผลิต หรือในภาคการผลิตที่ AI เข้ามาช่วยควบคุมเครื่องจักร เพิ่มประสิทธิภาพการผลิต ลดของเสีย ไปจนถึงอุตสาหกรรมเภสัชกรรม ที่ AI สามารถช่วยเร่งกระบวนการวิจัยและพัฒนายาใหม่ได้อย่างรวดเร็ว ทั้งหมดนี้จะช่วยเพิ่มผลิตภาพ สร้างนวัตกรรม และขับเคลื่อนกลไกเศรษฐกิจใหม่ๆ ได้มหาศาลเลยค่ะ
แล้วในมุมของใครได้ใครเสียล่ะครับออน นอกจากโอกาสแล้วมีผลกระทบที่เราต้องคำนึงถึงด้วยไหม
มีแน่นอนค่ะ การลงทุนใหญ่แบบนี้ย่อมมีทั้งผู้ได้และผู้เสีย ในส่วนของผู้ได้ก็คือ ผู้ประกอบการด้านเทคโนโลยีที่จะได้ประโยชน์โดยตรงจากโครงสร้างพื้นฐานที่ดีขึ้น ธุรกิจที่ต้องการใช้ AI และ Cloud Computing จะมีต้นทุนที่ถูกลงและเข้าถึงบริการได้ง่ายขึ้น รวมถึงนักลงทุนต่างชาติ และบริษัทไทยที่เข้ามาลงทุนใน Data Center เหล่านี้
แล้วภาคส่วนไหนที่อาจเสียเปรียบ หรือรับผลกระทบทางลบได้บ้างครับ
ประเด็นที่สำคัญที่สุดคือภาคแรงงานค่ะภูมิ ที่ต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เพราะเมื่อ AI และระบบอัตโนมัติเข้ามามีบทบาทมากขึ้น แม้จะสร้างงานใหม่ในบางสาขาอาชีพ แต่ก็อาจแย่งงานบางประเภทไปได้ โดยเฉพาะงานที่ไม่ต้องใช้ทักษะสูง หรือเป็นงานที่ทำซ้ำๆ ดังนั้นจึงเกิดความจำเป็นเร่งด่วนในการยกระดับทักษะ upskill และปรับทักษะใหม่ reskill ให้กับแรงงานไทย เพื่อให้พวกเขามีทักษะที่จำเป็นสำหรับโลกยุคดิจิทัล เช่น การเขียนโปรแกรม การวิเคราะห์ข้อมูล หรือการดูแลระบบ Data Center นอกจากนี้ การใช้พลังงานปริมาณมหาศาลของ Data Center ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ต้องจับตา โดยเฉพาะเรื่องการจัดการพลังงานอย่างยั่งยืน การใช้พลังงานหมุนเวียนเป็นสิ่งจำเป็น แต่ก็ต้องพิจารณาถึงความเสถียรและต้นทุนด้วย รวมถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในระยะยาว เช่น การจัดการความร้อนที่เกิดขึ้นจาก Data Center หรือการใช้น้ำหล่อเย็นปริมาณมาก
ทั้งหมดนี้แสดงว่าเราต้องเตรียมพร้อมทั้งด้านบุคลากร นโยบายด้านพลังงาน และการจัดการสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ เพื่อให้การเป็น digital hub ของไทยยั่งยืนจริง ๆ
ใช่ค่ะภูมิ การเป็นศูนย์กลาง Data Center ไม่ใช่แค่การสร้างอาคาร แต่คือการสร้างระบบนิเวศดิจิทัลทั้งหมด เราต้องมั่นใจว่ามีบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถเพียงพอ ทั้งวิศวกรซอฟต์แวร์ AI และวิศวกรสำหรับ Data Center โดยเฉพาะ การลงทุนในด้านการศึกษาและการฝึกอบรมจึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง
แล้วในส่วนของ B Grimm ล่ะครับ จะมีบทบาทสำคัญอย่างไรในวิสัยทัศน์นี้
บีกริมซึ่งเป็นบริษัทที่มีประวัติยาวนานกว่า 147 ปี ตั้งเป้าจะเป็นผู้จัดการ Data Center ชั้นนำในประเทศไทย โดยร่วมมือกับ Digital Age เพื่อนำความเชี่ยวชาญระดับโลกมาร่วมพัฒนา การเข้ามาของบริษัทใหญ่ที่มีความน่าเชื่อถือ และประสบการณ์อย่าง B.Grimm นี้ เป็นสัญญาณที่ดีว่าการลงทุนใน Data Center ของไทย มีความจริงจังและมีศักยภาพในการเติบโตในระยะยาว
การลงทุนแสนล้านใน Data Center ครั้งนี้ จึงเป็นก้าวสำคัญของประเทศไทย ในการเดิมพันกับอนาคตดิจิทัลนะครับออน ซึ่งก็มาพร้อมทั้งโอกาส และความท้าทายที่เราทุกคนต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิด
ใช่ค่ะ และ Global Hotcast ของเราจะติดตามการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้อย่างใกล้ชิด และรายงานความคืบหน้าให้คุณผู้ฟังทราบต่อไปค่ะ
และนี่คือทั้งหมดสำหรับ Global Hotcast ในวันนี้ครับ ขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามเรามาโดยตลอด แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับข่าวร้อนรอบโลกที่เราจะมาคุยกันง่ายๆ สไตล์ภูมิออนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ